สวัสดีพี่น้องชาวพระศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับเพจครูพละก็ทำได้นะครับ แล้วก็เพจครูพัฒติวสอบครูพละนะครับ ซึ่งวันนี้จะติวในเรื่องของ อ่า หลักการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งก็จะออกสอบบ่อยๆนะครับ ในเรื่องของ FITT นะครับ ซึ่งจะออกในเรื่องของ F คืออะไรนะครับ I คืออะไรลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ความหมายของมัน ซึ่งเขาบอกว่าหลักการนะครับ การออกกำลังกายเนี่ย มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ครับ ทุกคนออกกำลังกายอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ อย่างถูกต้องเนาะ ซึ่งเวลาเราออกกำลังกายปัจจุบันเนี่ยนะฮะ บางบางท่านก็ไม่ได้ใช้ FITT นะ ซึ่งบางท่านอาจจะไม่ไม่รู้หลักการ แต่ พอเราเขียนเป็นหลักการเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเออควรออกกำลังกายยังไงนะครับ แล้วก็ ควรออกกำลังกายกี่สัปดาห์ต่อครั้ง แล้วก็ความหนักเท่าไหร่นะครับ ประเภทของการออกกำลังกายลักษณะนี้นะครับ ซึ่งหลักการ FITT เนี่ยของทาง American College of Sport and Medicine เนี่ยนะฮะ หรือว่า เอ ซี เอส เอ็ม เนี่ยเขากล่าวไว้ว่านะครับ ก็จะมี FITT นะครับ F ตัวแรกเนี่ยก็คือ frequency frequency คือความถี่ ความถี่หรือความ บ่อยนะฮะ บ่อยในการออกกำลังกายเนี่ย ถ้าเราเอ่อจะออกกำลังกายนะครับ เช่นอาจจะ ปั่นจักรยานหรือวิ่งนะฮะ ถ้าสมมุติเราวิ่งเนี่ย ความถี่ในการออกกำลังกายนะครับ จะเน้นไปที่ ควรออกกำลังกายนะครับ กี่วันต่อสัปดาห์ เขากำหนดว่าอย่างน้อยเนี่ย ห้าวันต่อสัปดาห์นะครับ ห้าวันต่อสัปดาห์ หรือหากออกกำลังกายอย่างหนักเนี่ยนะครับ ก็ควรออกอย่างน้อยนะครับ สามวันต่อสัปดาห์ ถ้าข้อสอบถามว่า เอ่อเราควรออกกำลังกายอย่างน้อยแบบอย่างสม่ำเสมอนะครับ กี่วันต่อสัปดาห์ก็ให้ตอบ ห้าวันต่อสัปดาห์ เอาแบบว่าไม่ใช่นักกีฬาแบบบุคคลทั่วไปเพื่อสุขภาพนะครับ แต่ถ้าเขาถามว่าหากออกกำลังกายอย่างหนักเนี่ยอย่างหนักนะครับ ควรออกกำลังกายอย่างน้อยกี่วันต่อสัปดาห์ ก็ให้เราตอบ สามวันต่อสัปดาห์ โดยนะครับหยุดพักต่อเนื่องไม่เกินสามวัน เช่นอาจจะออก เอ่อสองวัน พักหนึ่งนะครับ ออกสองพักหนึ่งหรือวันเว้นวันนั่นเองนะครับผมวันเว้นวันเนาะซึ่งกล้ามเนื้อจะได้พัก เช่นพวกออกกำลังกายเกี่ยวกับ weight training นะครับ หรือว่านักเล่นกล้ามเนี่ยเขาก็จะเช่นวันนี้ออกกำลังกายหน้าอกนะครับหน้าอกบวกหัวไหล่ เขาก็จะไม่เล่น หัวไหล่กับหน้าอกอีก ก็จะไปเล่นในเรื่องของขาหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าหยุดพักเพื่อให้ ร่างกายนะครับ ได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ซึ่งเขาบอกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันจะโตตอนไหนฮะ มันจะโตตอนที่เราพักและเรานอนหลับนั่นเองนะครับผม สังเกตว่าเวลาที่เราเล่นกล้ามนะครับ เราก็จะเจ็บที่บริเวณนั้น นั่นคือเกิดการฉีกขาดนะครับ พอเกิดการฉีกขาด เรากินโปรตีนเข้าไปนะ ก็จะ กล้ามเนื้อในส่วนเนี้ยมันก็จะยึดตัวใหม่เข้ามานะครับทำให้กล้ามเนื้อ ในส่วนที่ขาดไปเนี่ยเสริมเข้ามาเรื่อยๆนะครับคือเกิดกล้ามเนื้อใหม่นะครับคือเซลล์กล้ามเนื้อมันก็จะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับจากขาดไปมันก็จะเสริมเข้ามาให้ปริมาณ ขนาดใหญ่กว่าเดิมซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสมมุติเราเล่นกล้ามหน้าอกเนี่ยกล้ามหน้าอกใหญ่ๆขึ้นนั่นเองนะครับผม เอาต่อไป I หรือ N intensity นะครับหรือความหนักของการออกกำลังกายนะครับความหนักเช่น ยกเวทนะครับความหนักคือกี่ครั้งนะครับบางคนอาจจะ ทั่วไปเนี่ยสิบสอง สิบห้าหรือถ้าหนักมากๆก็ประมาณสิบนะครับความหนักเขาบอกว่าคือความสามารถในการออกกำลังกายเท่าที่ทำได้นะครับควรออกนะครับกำลังกายในลักษณะหรือระดับที่เหมาะสมนะครับโดยอ้างอิงจากชีพจรสำรองนะครับอันนี้ชีพจรสำรองเนี่ยก็คือ heart rate rest นะครับคือชีพจรสำรองหรือ reserve นะครับ เอช อาร์ อาร์ นั่นเองนะครับ เนาะเดี๋ยวในเรื่องของชีพจรสำรองเนี่ยหรือ heart rate reserve เนี่ยเดี๋ยวจะไป ติวอีกทีใน อี พี ถัดไปนะครับซึ่งก็จะเชื่อมโยงกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น maximum heart rate นะครับหรือว่า target heart rate ลักษณะนี้นะครับซึ่ง เขาบอกว่าพร้อมกำหนดระดับความหนักที่ตนเองทำไหวเช่นอาจจะวิ่งสิบรอบด้วย อัตราชีพจรสำรองเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับลักษณะนี้เนาะอันนี้ก็คือความหนักต่อไป time หรือ T นะครับ เวลาในการออกกำลังกายนะ ก็คือ เราจะออกกำลังกายกี่นาทีนะครับซึ่งในการออกกำลังกายเนี่ย สี่สิบห้านาทีขึ้นไปก็จะเป็นการเบิร์นนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเพื่อคงสภาพร่างกายไว้ครับคงสภาพ เนาะถ้าเขาถามว่า ออกกำลังกายแต่ละครั้งเนี่ยควรมีระยะเวลาขั้นต่ำอย่างน้อยนะครับกี่นาทีต่อวันอันนี้เพื่อสุขภาพนะก็ประมาณสามสิบนาทีต่อวันนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าหากออกกำลังกายแล้วไม่สามารถออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ให้แบ่งเป็นช่วง นะครับแบ่งเป็นช่วงเช่นอาจจะ สิบนาทีวิ่งแล้วก็พักสักประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วก็วิ่งใหม่รอบนั่นเองนะครับผม ต่อไปข้อสี่นะครับ T อีกตัวหนึ่งก็คือ type หรือ type of activity นะครับหรือว่าประเภทการออกกำลังกายนั่นเองซึ่งการออกกำลังกายก็แล้วแต่รูปแบบนะครับว่าเราถนัดอะไรนะครับเช่นอาจจะมีการออกกำลังกายในเรื่องของการวิ่งนะครับหรือว่าการเล่นกีฬาฟุตซอลฟุตบอลนะครับสิ่งที่เราชอบนั่นเองหรืออาจจะทำลักษณะเป็นการยืดเส้นยืดสายเดินเร็วนะครับหรือการเต้นเนาะในการทรงตัวออกกำลังกายที่แบบว่าอาจจะเป็นกีฬา extreme นะครับแล้วแต่นะครับก็ให้ออกกำลังกายเขาบอกว่าสามารถสลับกันไปได้นะครับไม่จำเป็นต้องเล่นกีฬาเดี่ยวเช่นนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยอาจจะไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับหรือว่าฟื้นฟูร่างกายโดยการว่ายน้ำก็ได้นะครับซึ่งการออกกำลังกายก็จะมี รูปแบบนะครับก็จะมี aerobic exercise นะครับก็คือการออกกำลังกายโดยใช้ออกซิเจนนะครับแล้วก็การฝึกกล้ามเนื้อนะครับหรือ strength นะครับ training หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เช่นพวกโยคะอะไรพวกนี้นะครับ เมื่อเรามีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะทำให้พวกกลุ่มข้อต่ออะไรพวกนี้นะครับ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือว่ามีช่วงก้าวที่มากขึ้น เช่นเป็นนักวิ่งเนี่ยถ้าเรายืดเหยียดกล้ามเนื้อได้เยอะก้าวก็จะมีระยะยาวมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นนะครับหลักออกการออกกำลังกายหรือ FITT นั่นเองนะครับผมก็จะออกในลักษณะแบบนี้นะครับข้อสอบ เช่นเขาก็จะถามพวก F คืออะไร I คืออะไรนะครับ ก็วันนี้นะครับทางเพจครูพละก็ทำได้นะครับ แล้วก็เพจครูพัฒติวสอบครูพละนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ